ถ้าเราพูดถึง เอ ไอ หลายคนอาจคิดถึงเทคโนโลยีล้ำๆหรือบริษัทใหญ่ๆ แต่ในจีนวันนี้ เอ ไอ ไม่ได้อยู่แค่ในห้องแลบ มันเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของคนทำงานแทบทุกอาชีพแล้ว คำถามสำคัญคือ ในอีก ห้า ปีข้างหน้า งานแบบไหนในจีนกำลังจะหายไป และงานแบบไหนที่ยังรอดหรืออาจโตขึ้นกว่าเดิม วันนี้กายจะเล่าให้ฟังจากข้อมูลจริง ไม่ใช่การเดา และท้ายคลิปกายจะสรุปมุมมองส่วนตัวว่า เราควรเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในจีน ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า จีนเป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้ เอ ไอ เร็วและกว้างที่สุดในโลก รัฐบาลจีนประกาศชัดเจนว่า เอ ไอ คือโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจยุคใหม่ มีการนำ เอ ไอ ไปใช้ใน โรงงานโลจิสติกส์ธนาคารโรงพยาบาลการศึกษาและงานบริการ จากรายงานของ World Economic Forum และ McKinsey จีนเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการนำ เอ ไอ มาใช้ในองค์กรสูงมาก และสิ่งนี้เริ่มส่งผลโดยตรงต่อโครงสร้างตลาดงาน งานกลุ่มแรก งานที่เสี่ยงหาย หรือถูกลดจำนวนลงอย่างชัดเจน กลุ่มแรกคืองานที่มีลักษณะซ้ำๆและมีกระบวนการตายตัว เช่น งานคีย์ข้อมูล งานธุรการพื้นฐาน งาน call center งานตรวจเอกสาร งานบัญชีระดับต้น งานตรวจคุณภาพแบบใช้แรงงานคน ในจีนปัจจุบันหลายบริษัทใช้ เอ ไอ โอ ซี อาร์ เอ ไอ Voice Bot และระบบอัตโนมัติ เข้ามาแทนตำแหน่งเหล่านี้แล้ว รายงานจาก McKinsey ระบุว่า งานที่เป็น Routine Work คือกลุ่มแรกที่ถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติในจีนและเอเชีย นี่คือเหตุผลที่เราจะเห็นข่าว บริษัทเทคจีนบางแห่ง ลดพนักงาน แต่ในเวลาเดียวกันลงทุน เอ ไอ มากขึ้น งานกลุ่มที่สอง งานที่ยังรอดแต่ต้องเปลี่ยนรูปแบบ งานกลุ่มนี้ไม่ได้หายไป แต่คนทำงานต้องทำงานร่วมกับ เอ ไอ เช่น นักการตลาด คนทำคอนเทนต์ นักวิเคราะห์ เอช อาร์ ครู งานบริการลูกค้าเชิงคุณภาพ ในจีนวันนี้ นักการตลาดไม่ได้เริ่มจากกระดาษเปล่า แต่เริ่มจาก เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ครูใช้ เอ ไอ ช่วยออกแบบบทเรียน เอช อาร์ ใช้ เอ ไอ คัดกรองเรซูเม่ งานยังอยู่ แต่ทักษะที่ต้องใช้เปลี่ยนไป รายงานจาก World Economic Forum ระบุชัดว่า ทักษะที่สำคัญในอนาคตคือ การทำงานร่วมกับ เอ ไอ การคิดเชิงวิเคราะห์ และการตัดสินใจเชิงมนุษย์ งานกลุ่มที่ สาม งานที่โตขึ้นหลังยุค เอ ไอ นี่คือกลุ่มที่น่าสนใจที่สุด ในจีนงานที่เติบโตเร็วมากคือ งานที่ผสมเทคมนุษย์ เช่น เอ ไอ Product Manager เอ ไอ Trainer Data Business Analyst ยู เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ Designer งานกลยุทธ์ งานดูแลระบบ เอ ไอ งานบริการระดับสูง งานด้านสุขภาพและผู้สูงอายุ รายงานจาก China Daily และ ดับเบิลยู อี เอฟ ชี้ว่า จีนกำลังขาดคนที่ เข้าใจเทคแต่คิดแบบคน นี่คือเหตุผลที่รัฐบาลจีน ผลักดันการ Reskill และ Upskill อย่างหนักในช่วง สองพันยี่สิบห้ สองพันยี่สิบหก แล้วชีวิตคนจีนเปลี่ยนไปยังไง สิ่งที่เห็นชัดคือ คนจีนรุ่นใหม่เริ่มถามว่า เราจะทำงานยังไงให้ไม่ถูก เอ ไอ แทน หลายคนเลือก เรียนทักษะใหม่ ย้ายจากงานซ้ำๆไปงานที่ใช้ความคิด บางคนเลือกงานที่รายได้อาจไม่พุ่ง แต่มีความมั่นคงและสมดุลชีวิตมากขึ้น นี่ไม่ใช่เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ขยัน แต่เพราะพวกเขาเห็นว่า การทำงานหนักแบบเดิม ไม่ได้การันตีความมั่นคงเหมือนในอดีต แล้วคนไทยควรเรียนรู้อะไรจากจีน จีนเป็นเหมือนห้องทดลองขนาดใหญ่ของโลก สิ่งที่เกิดในจีนวันนี้ มีโอกาสสูงมากที่จะเกิดในไทยในอีกไม่กี่ปี บทเรียนสำคัญคือ เอ ไอ ไม่ได้แย่งงานทุกงาน แต่จะแย่งงานของคนที่ไม่ปรับตัว คนที่อยู่รอด ไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ แต่ต้องเข้าใจว่า เอ ไอ ใช้ทำอะไรได้ และเราใช้มันช่วยงานเราได้ยังไง ในความคิดเห็นส่วนตัวของกาย กายคิดว่า ยุค เอ ไอ ไม่ใช่ยุคที่น่ากลัวที่สุด แต่มันเป็นยุคที่คัดกรองคนมากที่สุด คนที่เรียนรู้เร็ว ปรับตัวเร็ว และเข้าใจคุณค่าของตัวเอง จะอยู่ได้ดีมาก แต่คนที่ยึดติดกับรูปแบบเดิม อาจรู้สึกว่าโลกมันเร็วเกินไป คำถามสำคัญไม่ใช่ เอ ไอ จะมาแย่งงานเราหรือเปล่า แต่คือ เรากำลังทำงานแบบไหน และงานนั้นยังต้องการมนุษย์แค่ไหน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ อินไซด์จีน เทคโนโลยีอนาคตงาน และการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคนจริงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Lianhua Guy แล้วเจอกันในตอนต่อไป